นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จะอ่านวินัยมุข กันที่สิบห้า เรื่องคารวะต่อ การลุกยืนขึ้นรับ ก็เป็นกิจที่ผู้น้อย จะพึงทำแก่ผู้ใหญ่ แต่ไม่ได้กล่าวไว้ละเอียดเหมือนการไหว้ คงได้ความแต่ว่านั่งอยู่ในสำนักผู้ใหญ่ ไม่ลุกรับผู้น้อยกว่าท่าน การไหว้ก็น่าจะเป็นเช่นเดียวกัน แต่หาได้กล่าวห้ามไว้ไม่ ตามธรรมเนียมในบัดนี้ งดเวลานั่งเข้าแถวในบ้าน เข้าประชุมสงฆ์ในอาราม ไม่ลุกรับท่านผู้ใดผู้หนึ่ง การประนมมือมักทำคู่นั่งกระยง ทำได้แม้แก่ภิกษุผู้อ่อนกว่าเช่น เมื่อขอขมาโทษหรือทำวินัยกรรม ยืนทำก็มีใช้ทำเฉพาะแก่ท่านผู้ใหญ่ การทำสามีจิกรรมก็เหมือนกัน ทำได้แก่ภิกษุผู้อ่อนกว่าในการบางคราวเช่น ในเวลาสัทธิวิหาริกอาพาธเป็นหน้าที่ของอุปชายะจะพึงอุปถากสัทธิวิหาริก ในสามอย่างนี้ไม่มีปรับอาบัติเหมือนในการไหว้ อันหนึ่ง ครั้งพระศาสดายังทรงพระชนอยู่ ภิกษุทั้งหลายต่างพูดเรียกกันว่าอาวุโส ที่แปลตามพยัญชนะว่าผู้มีอายุ ตรงความของเราว่าคุณ ตั้งตัวเป็นผู้เสมอกัน เว้นไว้แต่เป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยกว่ากันไกลไม่ไล่เลี่ย เช่นเป็นอุปชายะกับสัทธิวิหาริก เช่นนี้ ผู้น้อยพูดเรียกท่านผู้ใหญ่ว่าพันเต แปลกันมาว่าท่านผู้เจริญ ตรงความของเราว่าท่าน ผู้ใหญ่พูดเรียกผู้น้อยว่าอาวุโส ตรงคำของเราว่าเธอ ก่อนหน้าปรินิพพาน ตรัสสั่งภิกษุทั้งหลาย ให้เรียกกันตามแก่อ่อน ให้ผู้อ่อนเรียกผู้แก่ว่าพันเต ให้ผู้แก่เรียกผู้อ่อนว่าอาวุโส จึงใช้เป็นธรรมเนียมสืบมาจนกาลนี้ ข้อนี้มาในมหาปรินิพพานสูตร ในพระวินัยหาได้กล่าวถึงไม่ จึงไม่มีข้อปรับอาบัติแก่ผู้ทำผิดแบบ อีกอย่างหนึ่ง พวกภิกษุใช้ออกชื่อกันนำคำว่าอายสมาข้างหน้าชื่อเช่น อายสมาอุปาลิเป็นตัวอย่าง ศัพท์นี้แปลตามพยัญชนะว่าผู้มีอายุ ตรงความของเราว่าท่าน ยังใช้เรียกภิกษุผู้แก่กว่าและผู้ไล่เลี่ยกันจนทุกวันนี้ วจนะแห่งกิริยาในทางไวยากรณ์ ผู้อ่อน พูดแก่ผู้แก่ ใช้ผู้วจนะเหมือนพูดแก่มากคน ผู้แก่พูดกับผู้อ่อนใช้เอกวจนะ เป็นพูดแก่คนเดียว คำเหล่านี้ใช้ในวินัยกรรมนั้นๆมีแสดงอาบัติเป็นต้น ที่ให้พูดภาษามคธ อันหนึ่ง ข้อที่ทรงอนุญาตอาสนะดีกว่าตามลำดับผู้แก่นั้น ภิกษุผู้น้อยแสดงธรรม จะนั่งสูงกว่าพระเถระ และพระเถระจะนั่งต่ำกว่าหรือต่างนั่งเสมอกันด้วยเคารพในธรรมควรอยู่ และผู้น้อยเมื่อจะแสดงธรรม ต้องอาปุจฉาให้ได้รับอนุญาตจากผู้ใหญ่ก่อน จึงแสดงได้ ไม่เช่นนั้นเป็นข้ามผู้ใหญ่ เพราะหน้าที่แสดงธรรมเป็นของผู้ใหญ่ ต่อผู้ใหญ่ไม่สามารถด้วยประการไรจึงถึงผู้น้อย ข้อหนึ่ง อยู่ในกุฎีเดียวกับภิกษุผู้แก่กว่า จะสอนธรรม จะอธิบายความ จะสาธยาย จะแสดงธรรม จะจุดจะดับไฟ จะเปิดจะปิดหน้าต่าง ต้องบอกขออนุญาตขอท่านก่อนจึงทำได้ ห้ามไม่ให้ทำตามอำเภอใจ ถ้าท่านอนุญาตไว้ให้ทำได้เสมอไป ไม่ต้องบอกทุกขณะก็ได้ เรื่องคารวะยังมีต่อ